สวัสดีค่ะ สวัสดีซีเฟนจองทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ คลิปนี้พบพ้อกันในคลิปหวยรัฐบาลไทยนะผู้ชม เป็นคลิปต่องวดของน้องเด็กแฝดเลยนะคะงวดที่ผ่านมา เลขของน้องเด็กแฝดเป็นที่น่าเสียดายค่ะท่านผู้ชม รอบแรกเลยนะคะ ตั้งแต่ต่องวดน้องให้มา693นะคะท่านผู้ชม932นะคะ เลขออกกลับหัวท่านผู้ชมเป็น36นะคะโค้งสุดท้ายนะคะน้องก็ยังมาย้ำอยู่นะคะท่านผู้ชม396นะคะ ผู้ใดได้เล่นแน่เนาะค่ะเนาะได้ตัดเล่นแน่ สำหรับเลข36นะคะท่านผู้ชม ผู้ใดได้ตัดเล่น ยินดีนำหลายๆเด้อค่ะเด้อถ้าผู้ใดได้โชคได้มานกับน้องนะคะงวดนี้ผู้ใดได้ไปแล้ว หรือบ่ท่านใดนะคะ เลขของน้องเด็กแฝดเป็นตาลุ่นน้องชมน้องเป็นเด็กที่มีเส้นนะคะ ถ้าน้องฝันดีฝันเด็ดน้องจะบอกแม่เพิ่นเลยน้ำชมแล้วก็ อาจารย์ยอด กะ เป็น เครือญาติของเพิ่นนะคะ เพิ่นกรุณาแบ่งแนวทางดีๆให้แฟนช่องเฮาได้พิจารณานำกันนะคะ เพื่อจะได้โชคได้หมานนำกันนะคะสำหรับงวดนี้เลขเด็กแฝดได้ส่งออกมาให้พิจารณาแล้วค่ะท่านผู้ชมแล้วก็ จะมีสูตรของอาจารย์ยอดให้ได้พิจารณาในคลิปเดียวเลยนะคะงวดนี้จะเป็นของงวดวันที่1สิงหาคม 2567ท่านผู้ชมจะได้เป็นแนวทางตัวใดแบบใด เดี๋ยวจีเฟนช่องไปติดตามรับชมรับฟังเสียงสัมภาษณ์ของอาจารย์ยอดนะคะให้อาจารย์ยอดเป็นคน confirm ให้แล้วก็เล่าให้ฟังพร้อมๆกันได้เลยค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
ครับสวัสดีครับ
ค่ะว่างบ่เนาะค่ะอาจารย์
ว่างอยู่มาแต่ทางไหนเนาะนี่เนาะ
แพรพารวยค่ะอาจารย์
ฮะ
แพรพารวยค่ะ
โอ้ผมก็จำไม่ได้
ค่ะ
สายไม่ยอนเลยครับ
ค่ะ เพราะว่า ตอนนี้เบอร์ช่องหลักๆกำลังห่างเนาะค่ะอาจารย์เนาะโทรศัพท์เสียเนาะค่ะก็เลยใส่เบอร์สำรองโทรหาอาจารย์เนาะค่ะอุ้ยงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะอาจารย์เลขเด็กแฝดเนาะค่ะออกงวดแรกกับช่องแพรพารวยเนาะค่ะอาจารย์
ครับ ครับ ครับ
ถ้าผู้ใดเล่นเป็นได้ตัดเล่นได้กลับหัวไว้ก็คงจะได้โชคได้มาเนาะค่ะอาจารย์เนาะ
ครับ
เพราะว่าที่ออกไปเฮาบ่ได้ตัดให้แฟนช่องเนาะเนาะอาจารย์เสียดายคักเนาะค่ะน้องให้มาคือว่า932เนาะค่ะรอบแรก
ครับ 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 ครับแล้วก็
แล้วก็ รอบที่สองโค้งสุดท้ายก็ยังมามี39อีกเนาะค่ะอาจารย์เนาะ
ครับตามเขาถูกแม่เขาแยกชื่อเขาถูกดีจะถูกบ่หลาย
ค่ะ แล้วก็โค้งสุดท้ายนี่396นี่แม่เพิ่นตัดหกหางเลยแม่นบ่ค่ะอาจารย์
ครับ
เว้าถึงน้องก็ให้แม่นคักแม่นแม่แปลว่าที่อาจารย์ย้ำก็คือว่าน้องเคยให้ตรงๆเนาะค่ะอาจารย์เนาะ
ครับ
เฮาก็บ่ได้ตัดให้แฟนช่องเนาะค่ะ
ครับ
เป็นเด็กอาจารย์แม่น้องถือหลายบ่ค่ะพอได้มาหลายบ่
ก็บ่ค่อยหลายหรอกแต่ว่าเขาก็ทุบอยู่เขาแยกซื้อแต่ของผมเนี่ยที่ถ้าบ่มีหกมาครั้งนี่ผมให้สัก933นะโอ้
ค่ะ เสียดายของอาจารย์ก็ออกกลับหัวคือกันเนาะค่ะอาจารย์เนาะแต่ว่าของน้องเนาะค่ะรอบแรกออกกลับหัวโค้งสุดท้าย
ครับ ครับ
ตัดเลนกับมาเต็มๆเนาะค่ะอาจารย์36เนาะค่ะเอา
ครับ ครับ
งวดนี้ลุ้นต่อเนาะค่ะสำหรับ ได้ข่าวว่า ต่องวดน้องบอกแล้วมันบอกอาจารย์เลขเด็กแฝด
ครับบอกครับบอกแล้ว
อ๋อ ค่ะห่วยเป็นตาลุ้นเนาะค่ะ
ครับ
น้องคนเก่าแม่นบอกอาจารย์คนที่สองนี่บอก
ครับ ครับคนโตบอกแล้วบอกแม่เขาเมื่อคืนแล้วเขาก็ส่งไลน์มาให้เลย
อ๋อค่ะอาจารย์หลานไอ้เด็กแฝดนี่เป็นหลานอาจารย์แม่นบ่ค่ะ
ครับหลานคือแม่ของเด็กแฝดนี่เป็น ลูกแม่ของเด็กแฝดนี่เป็นลูกของพี่สาวของผมมานะ
อ๋อค่ะอาจารย์เป็นญาติแท้ๆเลยเนาะค่ะ
ครับ
เพิ่นแสดงว่า
หลานจะ
แสดงว่าน้องนี่เป็นสายบุญคักเนาะค่ะอาจารย์เนาะเกิดมาเพื่อให้โชคหมู่อีหลีเนาะค่ะ
ครับให้มาตลอดเลย
ค่ะ งวดนี้ลุ้นต่อเลยนะคะที่นี่เพราะว่า FC เฮาก็บ่ทันจับทางถือเนาะค่ะอาจารย์เนาะแต่ว่าเลขน้องนี่เป็นตะลุ้นเพราะว่าให้น้อยอีหลีค่ะอ๋อน้อง
ครับ ครับมันให้ที่เขาให้ที่ละหน่อยหนึ่งนี่
ค่ะ ปกติแล้วน้องฝันถ้าน้องฝันยามใดเพิ่นถ้าเพิ่นตื่นมาเพิ่นก็คือจะบอกแม่เพิ่นเลยทันทีแม่นบ่คะอาจารย์
ครับบอกมันเลย
ค่ะเอางวดนี้น้องฝันและน้องก็บอกกลางดึกเลยแม่นบ่คะอาจารย์
ครับ
งวดนี้น้องว่าจังใดเนาะค่ะอาจารย์เล่าให้แฟนช่องฟังแหน่
เขาบอกว่า938แล้วก็38ให้ล่าง18เม็ดเดียวให้ขนาดนี้
โอ้ค่ะโอ้เพิ่นว่างวดนี้เพิ่นบอกว่า938แล้วก็ตัดให้คือ38เนาะค่ะ
38 ครับแล้วก็ล่าง18เม็ดเดียวแค่นี้เลย
ล่าง ล่างเนี่ยน้องบอกว่าให้18ชุดเดียวเนาะค่ะอาจารย์เนาะ
ครับครับ
เลขน้องให้น้อยอีหลีนะคะชุดเดียวหางเดียวอีกแล้วถ้าผู้ใดจัดทางถือเนาะค่ะอาจารย์ก็จะได้มี93
ครับ ครับ
83แล้วก็98เนาะค่ะอาจารย์เนาะ
ครับ
ผู้ใดที่ มักตัวเลขกับน้องเนาะค่ะเดี๋ยวแอดมินขออนุญาตตัดไว้เลยเด้อค่ะอาจารย์เด้อ
ครับ
มี93 98เนาะค่ะ
ครับ
แล้วก็มี38เนาะค่ะอาจารย์เนาะ ก็คือแค่3ชุด3หางเนาะค่ะกันไว้เพื่อจะเป็นคืองวดที่ผ่านมาเนาะค่ะอาจารย์เนาะแต่ว่าตัวเน้นๆที่น้องเน้นให้ก็คือชุดเดียวหางเดียวคือ938นะคะ
ครับ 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 แล้วก็ล่างก็ให้18เม็ดเดียวครับ
ล่างนี่เน้นไปที่ล่างคือ18นะคะถ้าผู้ใดมักก็อย่าลืมซื้อเลขกับกันบนไว้นำแน่นะคะอาจารย์เนาะ
ครับ ครับ
นี่คือเลขของเด็กแฝดนะคะท่านผู้ชมไปจัดซื้อจัดหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ได้เลยนะคะเพื่อจะได้โชคกับน้องเนาะค่ะบาดที่นี้มาฮอดเลขของอาจารย์ยอดเนาะค่ะ
ครับ ครับ ครับ
อาจารย์ยอดก็ได้เฮ็ดแล้วเนาะค่ะอาจารย์เนาะงวดนี้
ครับเอาจดเลยครับ
โอเคเดี๋ยวนะคะอันนี้เว้า คือว่ายืนยันว่าเป็นตัวเลขของอาจารย์ยอดอีหลีนะคะแอดมินก็อัดคลิปเสียงของอาจารย์ให้แฟนช่องได้พิจารณานำเลยนะคะ งวดที่ผ่านมาหลุดไปแล้วนะคะอาจารย์เนาะ
ครับ
งวดนี้ลุ้นต่อเลยนะคะออกกลับหัว
ครับ
งวดนี้ได้ตัวไหนมั้งคะอาจารย์
ครับ ครับรัฐบาลไทยครับ วันที่1
ค่ะ
สิงหาคมปี67นะครับวิ่งรุดบน0ล่าง4ครับ
เดี๋ยวนะอาจารย์ยอด
ครับ
วิ่ง เน้นไปที่บนคือ0เนาะค่ะอาจารย์เนาะ
ล่างก็เน้นที่4
4เน้นล่างเนาะค่ะ นี่คือชุดเต็ม
ครับ
ตัววิ่งของอาจารย์ยอดนะคะบาทที่นี้
ครับ
จับคู่ค่ะอาจารย์
ครับจับคู่266
จับคู่มี2 6 6ค่ะอาจารย์
ครับแล้วก็904ก็905หรือ905
อีกชุดหนึ่งคือ905เนาะค่ะอาจารย์
ครับหลายชุดอยู่แต่จะชุดเต็มจะเล่นให้คู่ครับทีนี้ก็605
แล้วก็มี605เนาะค่ะ
ครับและ47
แล้วก็มีอะไรบ้างคะอาจารย์
147ครับ
ค่ะ เสียงบ่ค่อยชัดเลยนะคะ147ค่ะอาจารย์4ชุดบ่ค่ะอาจารย์
ครับเลขทำพิธีได้450ครับ
อ๋อมีเลขทำพิธีนำ
ครับทำเข้ามาถ่ายทอดสดเมื่อกี้ไปแล้ว
450เนาะค่ะอันนี้คือพิธีอีหยังคะอาจารย์
ครับเอาไอ้มีดไอ้มีดพาหมากพาพลูของคนแก่โบราณเอามาทำครับ
อ๋อ คือว่าเอามาเฮ็ดเลขงวดที่ผ่านมาได้ตัวใดเนาะค่ะอาจารย์เข้าบ่
เพิ่งจะทำงวดนี้แหละครับ
อ๋อเพิ่นเพิ่งเฮ็ดงวดนี้งวดแรกเนาะค่ะเดี๋ยววงกลมให้แฟนช่องได้พิจารณาเลยเนาะค่ะอาจารย์เนาะ
ครับ
ไอ้หลักการเฮ็ดนี่เว้าคร่าวๆให้แฟนช่องเฮาฟังนำได้บ่อาจารย์เพิ่นใช้มีดผ่าจังใดมีดโบราณบ่
คือ เอามีดนั่นมามีดผ่าหมากเนี่ยเอามาใส่ข้าวสารทำพิธีแล้วก็ชี้ตัวเลขครับชี้ลงว่าถ้าที่ถูกตัวเลขตัวไหนถ้ามาไอ้มีดนั้นมันแกว่งเดินก็ถือว่าเอาตัวนั้นเป็นตัวออกครับ
โอ้ค่ะอาจารย์เป็นพิธีดั้งเดิมเนาะค่ะอาจารย์เนาะ
ครับ
เพื่อได้โชคได้มานกับอาจารย์เฮาเนาะค่ะว่าที่นี่
ครับ
เลข2ตัวเด้ค่ะอาจารย์ได้ตัวใดแน่เนาะค่ะ
สองโตมี6605ครับ
เดี๋ยวนะ2ตัว อาจารย์คัดให้มี66
05
แล้วก็มี05ค่ะอาจารย์
ครับแล้วก็47 70
แล้วก็มี47แล้วก็มี
70
70ค่ะอาจารย์
ครับ64 50
แล้วก็มี64
50
แล้วก็มี50ค่ะอาจารย์
ครับ770เลยเราเอาทีนี้เน้นครับ
ค่ะ
เน้นที่266 90 05ครับ
เดี๋ยวนะฟันไปที่266แล้วก็905นะคะอาจารย์เนาะ
ครับเน้นแค่นั้นนะอันนี้ทีนี้สองตัวเน้นที่6605
เน้นที่66แล้วก็05ค่ะอาจารย์
ครับเน้นแค่นั้นเลยนอกนั้นตัวรองครับ
ค่ะอู้อาจารย์ฟันให้หน่อยๆเลยนะคะงวดนี้ก็ขอให้เลขของอาจารย์ยอดหรือว่าเลขเด็กแฝดนะคะอาจารย์ให้มาตรงๆเข้าจังๆให้แฟนช่องได้โชคได้หมานกับอาจารย์นะคะเดี๋ยวโค้งสุดท้ายขอความกรุณาอาจารย์
ครับ
ตามเลขเด็กแฝดให้นำแน่เด้อค่ะอาจารย์เด้อจะไม่ลงให้แฟนช่องได้เบิ่งอีกนะคะขอบ
ครับครับโค้งสุดท้ายประมาณหลังว่าก่อนหวยออกเราวันที่ก่อนหวยออกประมาณ3 วันนะครับ
ค่ะถ้าน้องฝันน้องก็จะบอกคือเก่านะคะอาจารย์เนาะอ้าว
ครับ
ค่ะขอบคุณอาจารย์หลายๆค่ะวันนี้ให้โชคให้หมานค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ค่ะท่านผู้ชม หลังจากงวดที่ผ่านมานะคะ เลขของอาจารย์ยอดน้ำชมที่อาจารย์คัดให้นะคะ เลขวิ่งเลขแล่นเพิ่นบอกว่าวิ่งบนฟันไปที่3นะคะ ล่างฟันไปที่เลข2แตกเทิงบนแตกเทิงล่างเลยนะท่านผู้ชมแม่นคักแม่นแน่นะคะสำหรับเลขอาจารย์ยอดท่านผู้ชมเลขจับคู่งวดที่ผ่านมาหลุดไปนะคะอาจารย์เน้นให้933นะคะเลขออกกับหัวเป็น36ท่านผู้ชม3663นะคะงวดนี้ เลขอาจารย์ยอดได้คัดชุดเต็มออกมา ให้พิจารณานะคะ เลขวิ่งเลขแล่นงวดนี้ เลข ฟันไปที่บนคือเลข0นะคะฟันล่างคือเลข4โตเดียวอีกแล้วท่านผู้ชมอย่างละโตนะคะเลขจับคู่3โตได้4ชุด4หางคือ266 905 605แล้วก็147ท่านผู้ชมเน้นให้2ชุด2หางคือ266เกือบ905นะคะ แล้วก็เลขอีกชุดหนึ่งนะคะอาจารย์บอกว่า เอามีดผ่านะคะมาเฮ็ดพิธีแบบดั้งเดิมน้ำชมงวดนี้งวดแรกนะคะได้450น้ำชม ชุดเดียวหางเดียวนะคะแล้วก็ สำหรับเลข2ตัวอาจารย์คัดมาให้6ชุด6หางมี66 05 47 70 64แล้วก็50นะคะอาจารย์เน้นหนักให้2ชุด2หางคือ66กับ05เน้นๆน้ำชมนี่คือชุดเต็มสูตรอาจารย์ยอดนะคะแคปหน้าจอไว้ได้เลยเด้อค่ะเด้อแล้วก็ เลขของเด็กแฝดน้ำชม เลขของน้องเฮาหลังจากงวดที่ผ่านมานะคะ ถ้าผู้ใดได้ตัดเลนนะยินดีนำอีหลีเนาะคุณผู้ชมแตกเต็มๆเนาะค่ะ เลขของน้องที่น้องเน้นหนักให้เนาะคุณผู้ชม ในโค้งสุดท้ายเนาะค่ะคือ396เนาะค่ะ แม่เพิ่นเล่นเป็นเนาะคุณผู้ชมเพิ่นตัดออกมาให้เลยนะคะเพิ่นเล่น3663เนาะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นก็ได้โชคได้หมานไทย FC แฟนช่องเฮาได้ตัดเล่นยินดีนำหลายๆนะคะ งวดนี้น้องบอกต่องวดเลยท่านผู้ชมเป็นที่น่าลุ้นคักเนาะคะ สำหรับเลขเด็กแฝดน้ำชม น้อง ฝันและน้องก็บอกทันทีเลยนะคะบอกแม่เพิ่นบอกว่างวดนี้ได้938นะคะ กับ38ฟันไปที่บนน้ำชม แล้วก็เลขล่างนะคะ ให้18เม็ดเดียวหางเดียวเน้นๆน้ำชมพิจารณาเอาด้วยค่ะเด้อแล้วก็แอดมินได้ตัดออกมาให้นะคะ เลขชุด3ตัวก็จะได้มี98 93แล้วก็38เนาะชอบตัวเลขกับน้องเด็กแฝดนะคะงวดนี้เป็นงวด วันที่1นะคะ1สิงหาคม2567น้ำชม มักชอบก็หยิบจับไปจัดซื้อจัดหา ฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ได้เลยนะคะ เพื่อจะได้โชคได้หมานกับเด็กน้อยน้ำชมอ้าวงวดนี้ผู้ใดได้เข้ามารับชมรับฟังได้เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะคะ บ่ว่าจะเป็นสูตรของอาจารย์ยอดหรือว่าตัวเลขของเด็กแฝดนะคะ ให้ FC แฟนช่องทุกท่านทุกคนจงมีโชคมีชัยเฮงๆปังๆกันสุขสุขคนค่ะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะสวัสดีค่ะ